ไม่ได้ยินเสียงเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ วันนี้นะคะเรามีแข่งจักรยานขาไถรายการ Rockfish นะคะนี่ จากเอ้ย ลืมจักรยานหรือเปล่า อยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวพ่อเอามาให้จักรยานนะคะ แม่กับพี่โบก็เลย จะไถกัน เห็นกันไปลงทะเบียนก่อนเลย โอเคไหมพี่โบนี่ตอนนี้เรา โอเค เป็นกำลังใจให้โบนัสด้วยนะคะ <laughs> ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้โบนัสกำลังวิ่งวอร์มอยู่ วันนี้เป็นสนามแบบวงรีนะคะวิ่งต่อเนื่องสามรอบเลยนะคะนี่ วนกลับมานะคะ มาถึงเส้นนะคะ รอบสองจะได้ฟังได้ยินเสียงระฆังนะคะ แล้วก็ต้องไปต่อเนื่องเลยรอบสองเลยนะคะ นี่โบนัสออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนั่งรอแข่งรุ่นของตัวเองเลยนะคะ ให้เขาวอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะ รอบคัดเลือกค่ะ
ในรอบนี้แข่งขันกันสี่ท่านคัดออกหนึ่งอันดับนะครับ อย่าทิ้งท้าย
คัดออกหนึ่งอันดับนะคะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามผมไม่ห่วง
นักแข่งสี่ท่านนะคะหนึ่งสองสามรอชิงถ้วยเลย
ผมไปห่วงอันดับที่สี่อย่าทิ้งท้ายเร่งได้เร่งแซงได้แซงนะลูกนะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
สู้นะลูก
ไปครับสามขวบ
ลัวลัวลัวไปเลย
ขึ้นมาครับจะยังเป็นน้องโบนัสนะครับนำจากฝูงขึ้นมา ในสนามครับจะมีน้องแกตตี้น้องบางบู น้องโบนัสและน้องบิ๊กเบน แต่ตอนนี้ครับอันดับที่หนึ่งครับ
ลัวลัวตลอด ลัวตลอดไปต่อเลยโบนัสวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เร่งได้เร่งครับเปรียบเลย และตอนนี้แกตตี้อยู่อันดับท้ายครับ ผ่านไปนะครับตอนนี้อยู่ในวงรอบที่สองครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูกันแกตตี้
โบนัสโบนัสโบนัสทีมหนึ่งสองเก็บแรงหน่อย
ขึ้นมาครับตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะฮะเราจะนับน้องโบนัสเป็นหนึ่งเป็นรอบที่สามนะ บิ๊กเบนกับแกตตี้สองคนนี้ใครจะออก
โบนัสเข้ามาที่หนึ่งแล้วค่ะ
อันดับหนึ่งสองผมไม่ห่วงเดี๋ยวเรามาดู
โอเค เข้าที่หนึ่งไปแล้วนะคะรอชิงถ้วยเลย
หมวกสีชมพู กับหมวกสีดำ
เก่งมาก
สองคนสุดท้าย
รอบชิงถ้วยค่ะแปดอันแปดคนนะคะ นักกีฬาถ้วยแปดอันดับค่ะมีถ้วยทุกคนนะคะไปชิงอันดับกันเอา
มาสร้างตำน กันแปดท่านเอ๋ยเตรียมความพร้อมคุณพ่อคุณแม่พร้อมน้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ready
โบนัสไปโบนัสไปฉีกเข้าไปชิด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 ไปเลย
เพื่ออยู่แปด
ไปแล้วโบนัส
ทุกคนวิ่งไปเลยสามรอบจากอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปเลยขึ้นมาครับน้องกัปตันน้องโตโต้น้องไอวอนน้องโบนัสน้องพี่เบนน้องบางโบน้องโบอิงและน้องเอส
มันไม่วิ่งเลยอ่ะ
อันดับที่หนึ่งครับยังนำขึ้นมาครับเป็นน้องกัปตัน
เร็ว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 โบนัสเร็วเร็วโบนัสเร็ว
โบอิงกับน้องโต้เบียดกันมาอยู่น้องเอสครับขึ้นมาครับผ่านเข้าไปหนึ่งรอบสนามผ่านไปหนึ่งรอบสนามวิ่งไปเลยสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรวิ่งไปเลยเข้ามาวงรอบที่สองครับยังเป็นน้องกัปตัน กัปตันยังนำขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับโบนัสครับวิ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง
โบนัสไม่เป็นไร save แรงนะลูก
โบอิงกับน้องโต้เบียดกันอยู่รอบสามไปเลยโบอิงน้องโต้โอ้โห ไม่ดูเดือดกันขนาดนี้สามตัว และเข้ามาครับแม่บิ๊กเบนนะฮะ
มาแล้วค่ะโบนัสเข้าที่สอง
เข้าเส้นชัยมาแล้ว
เก่งมาก เย้โบนัสเก่งมากโบนัสเก่งมาก รับถ้วยค่ะ
นี่ครับพลังแห่งครอบครัวครับ
โบนัสสามศูนย์แปดอันดับที่สอง
พลังแห่งการสร้างสังคมที่ดีฮะสุดยอดมากเลย อ่ะโอเคได้ได้ได้อ่ะน้องอดิวขึ้นแล้วแทนกัปตันนะครับเพราะเดี๋ยวกัปตันน่าจะกลับไปแล้วอ่ะและอันดับที่แปดครับในสนามนี้เก็บแชมป์ได้ น้องที่สามในวันนี้
ขอบคุณครับด้วยนะ
และอันดับที่สองครับ champ of the champ ของเราน้องโบนัส น้องโบนัสนะจะได้รับ gift voucher นะครับ สามพัน บาทครับ นี่ฮะและอันดับที่หนึ่งนะฮะ